นะ
ขึ้น welcome เลย
เอออัดเลยด้วย อัดเลยด้วย
อ่าเออว่ะ
record เลย
อืม
เออ ถ้าติดไว้ตรงกระจกเนี้ยกำลังดี แล้วก็มองถนนไป
อืม
มองอะไรไปเรื่อยเปื่อยขับไปก็ดู
ก็คือให้มันบันทึกสามสามนาทีไป พี่ว่าดีนะคือ
ไม่รู้นะสามนาทีแล้วก็หยุดหรือเปล่า
ให้วนลูปสามนาทีไม่หรอกพี่ว่าวนลูปสามนาที
สามนาทียังไงวนลูปคืออะไร
ก็คือหมายถึงว่าพอพออัดขึ้นวินาทีที่สามนาทีหนึ่งวิฮะนาวินาทีที่หนึ่งก็จะหายไปไง
ให้อัดแค่อยู่แค่นั้นเหรอ
เออวนลูปแค่สามวิสามนาที
เหรอ
อืม คือบางคนเขาไม่ได้อยากจะถอดเขาเรียกว่าเขาไม่อยากจะถ่ายนี่ไงมึงเข้าใจป่ะ
ถ่ายนานอะไรเงี้ยฮะ
คือ คือเขาไม่ได้อยากถ่ายงานนานเนี่ยอาจจะแบบว่าแค่คลิปจังหวะตรงนั้นแค่นั้นเองไง
แล้วมันกะจังหวะไปที่สามนาทีพอดีตรงนั้นตายห่าพอดีอะ
ก็บางคนก็คิดว่าเอออาจจะแค่ตั้งไว้ห้านาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือมันลูปแค่สามนาทีสิบนาทีที่เราตั้งกันแหละว่างั้นเถอะ
ใช่ วนลูป
ลองดูแล้วกัน น่าซื้อมาติดรถให้แม่มากอะ
ก็แม่มึงเอาแล้วไม่เหรอ
เอาดิ เสียเงินไงครับพี่น้องครับ ก็ดีนะ ผู้หญิงนะขับรถจะได้แบบว่ามีหลักฐาน
ต้องมาติดตรงนี้เออใส่ไว้ตรงกระจกเนี่ย
พอดับเครื่องปุ๊บมันหยุดให้เลยใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะ ลองดูไหมล่ะ
ดับเลยพี่ ดับ
ไม่ดับว่ะ
ไม่ดับ
ไอ้เหี้ยกูลืมให้เขาใส่สวิตช์ลวดละลายฝ้าว่ะเหี้ยเอ้ยยังไม่ได้ใส่สักที
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับเนี่ย
วันนี้เราจะเดินทางไป สู่ประตูสวรรค์ เอาเงินไปเอาเงินเยอะๆกลับมา ที่ห้างพันทิพย์
สามนาทีเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวสามนาทีมันจะเป็นไง
พันทิพย์แดนสวงสวรรค์ของเรา
ที่ตั้งไว้เราตั้งไว้สามนาทีใช่ไหม ก็เหมือนไอ้ จี พี เอส อ๋อไม่
มันก็คือบันทึกให้มันเกินสามนาทีอ่ะแล้วมึงลองดูลองจำไว้ว่าสามนาทีวินาทีแรกมึงเริ่มจากตรงไหน
เออเออ แล้วก็ไปดูใช่ไหม
อืม ถ้ามันเริ่มวินาทีแรกที่นี่มึง
มันเริ่มที่ถนนนี่ก็ถือว่าโอเครู้แล้วอย่างเงี้ย
อ่าโอเค แล้วมึงเริ่มครั้งแรกไหนเริ่มครั้งแรกใน
ในซอย